สวัสดีครับพี่น้องเนาะครับมื้อนี้ไปแล้วครับกับข้าว บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับต้มปลาอีกแล้วครับพี่น้องต้มปลาทูเนาะครับ ครับพี่น้องต้มปลาทูเนาะครับมื้อนี้ กับข้าวตอนเย็นเนาะครับ ครับ หัวปลาเนาะครับหัวปลาทูเนาะครับตัวใหญ่ๆเนาะครับพี่น้อง ใส่เครื่องใส่หยังแล้วเรียบร้อยเนาะครับ ก็มี เห็ดเฟืองเนาะครับพี่น้อง ซื้อมาจากตลาดครับ เห็ดเฟืองเห็ดฟางเนาะครับพี่น้องดอกจุ่มๆเนาะครับ ต้มปลาเนาะครับต้มปลาวันนี้ น้ำเหียนางครับพี่น้องว่าสิแกงหน่อไม้นำเนาะครับครับดอกเหียนางแล้วเรียบร้อยเนาะครับ เดี๋ยวก็สิแกงหน่อไม้นำเนาะครับพี่น้อง ครับต้มปลากำลัง สิได้แล้วเนาะครับพี่น้องปรุงเครื่องปรุงหยังแล้วเรียบร้อยเนาะครับ มาชิมเบิ่งก่อนเนาะครับว่า แซ่บบ่เนาะครับใส่ผงชูรสใส่หยังแล้วเรียบร้อยเนาะครับ จางจักหน่อยเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยเติมเกลือลงไป ใส่เกลือเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เกลือ จางจักหน่อยเนาะครับ ที่แกงหน่อไม้นำเนาะครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้นำเนาะครับ ต้มปลานี่บ่ได้ใส่พริกเนาะครับ เพื่อเด็กได้กินนำเนาะครับพี่น้อง ต้มปลาทูเนาะครับต้มปลาทะเลบ่แม่นปลาปลานิลเนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งแกงหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากต้มปลาเสร็จแล้วเนาะครับก็มาแกงหน่อไม้ต่อเนาะครับ ครับพี่น้องแกงหน่อไม้เนาะครับใส่ฟักทองเนาะครับแล้วก็ใส่เห็ดนำเนาะครับ ใส่เห็ดนางรมเนาะครับหม้อไอร้อนๆเนาะครับพี่น้อง ครับใส่เครื่องใส่หยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับแกงหน่อไม้เนาะครับเดี๋ยวใส่ผักชะอมลงไปเนาะครับแล้วก็สิปรุงเลยเนาะครับพี่น้อง ครับผักชะอมเนาะครับซื้อมาจากตลาดครับ ครับใส่ลงไปเลยครับ ครับ ใส่ลงไปแล้วก็กดๆจักหน่อยเนาะครับพี่น้อง เราบ่ต้องไปคนเนาะครับ จับกดๆลงไปจักหน่อยเนาะครับ นี่ครับต้มปลาแกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ครับบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักชะอมลงไปแล้วเนาะครับพี่น้องแกงหน่อไม้ก็ใส่เครื่องธรรมดาใส่ผงชูรสเนาะครับใส่น้ำปลาร้าเนาะครับ ใส่น้ำปลาเนาะครับพี่น้อง แกงรวมเนาะครับใส่เห็ดนำใส่เห็ดเฟืองใส่เห็ดนางรมเนาะครับแล้วก็ใส่ผักชะอมเนาะครับพี่น้อง ใส่ผักชะอมลงไปทีหลังเราก็กดๆเนาะครับพี่น้อง ครับกดลงเนาะครับบ่ต้องคนเนาะครับ เพื่อผักสิบ่ได้แตกเนาะครับเราสิ เวลากินเราสิได้รูดกินเนาะครับครับพี่น้อง จะได้รูดกินผักเนาะครับ เอาไว้หน้าเทิงเนาะครับ ไปครับพี่น้องไปกินข้าวนำบ้านเฮาจ่อยอีสานเลยครับ